สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แหม่มมาอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ เนื้อที่1ไร่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองนกเขียนตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงน.ส.4จนะคะคุณผู้ชม อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะที่เป็นถนนดินแบบนี้นะคะคุณผู้ชมวิวภูเขาล้อมรอบแปลงเลยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นวิวเขาเนี่ยเราจะเห็นทั้งฝั่งด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะด้านข้างแปลงที่ดินแล้วก็จะอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินด้วยตอนนี้แหม่มกำลังถ่าย คลิป สำหรับเพื่อนบ้านนะคะแปลงนี้จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านที่เขาปลูกมันสำปะหลังอยู่จะเป็นต้นเล็กๆตรงนี้คือของเพื่อนบ้านแล้วก็ของเพื่อนบ้านก็จะเป็นต้นโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะส่วนแปลงที่เราขายก็จะโตเท่าๆกันนะคะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมจะเห็นรถไถลูกค้าโทรมาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะมีลมเย็นมากนะคะคุณผู้ชมค่ะวิวสวยมากๆเลยนะคะเมื่อสักครู่ต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าโทรหาแหม่มนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมวิวภูเขาสวยมากๆนะคะที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตทวนอีกครั้งนะคะเนื้อที่1ไร่ตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะอยู่บ้านหนองนกเขียนนะคะใกล้กับถนนนม1021นะคะใกล้ถนน304ราชสีมาปักธงชัยนะคะอยู่ใกล้ไร่พลเอกอาทิตย์พรสันกำลังเอกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะที่ดินแปลงนี้มีโฉนดคุดแดงน.ส.4จสถานะพร้อมโอนนะคะตอนนี้ว่างแปลงเดียวเท่านั้นนะคะสนใจเป็นเจ้าของที่ดินสวยๆแบบนี้ติดต่อสอบถามแหม่มได้เลยนะคะที่เบอร์ 063-841-2188 แอดไลน์ ID นะคะ 0638412188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ